สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัทสายพินรถมือสองฉะเชิงเทราของเรานะครับและผมหนุ่มโจ้คนหน้ามนคนเดิมอีกแล้วนะครับกับวันนี้ใน อี พี ที่หกมาอีกแล้วครับเอาใจลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับวันนี้หนุ่มโจ้แนะนำเลยครับนำเสนอสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz นะครับผมปี สองพันสิบแปด ยังน่าใช้อยู่หรือไม่มีออปชั่นอะไรบ้างคุ้มค่าราคาเงินที่ลูกค้าจะเสียไปไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับหรือ หนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้ สีเทานะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับอ่าจะเป็นสีเทาพิราบนั่นเองนะครับภายรอบๆตัวคันของเขานี่ถือว่าสวยเลยนะครับสวยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับนี่เลยหนุ่มโจ้แนะนำอีกหนึ่งคันเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีออปชั่นอะไรบ้างราคายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทางด้านหน้านะครับสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเลยสวยเลยนะครับแถมยังมีโลโก้ตัว S ของเขานะครับบ่งบอกถึงความเป็น Suzuki Ciaz นั่นเองสีแดงเด่นชัดเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟระบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แต่ที่น่าเสียดายตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ตัวนี้นะครับ ยังเพิ่มออปชั่นมาให้คือมีสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะครับตัวนี้ให้ดูความมีสปอร์ตดูมีมิติขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ถึงแม้เขาจะเป็นรถสไตล์ทรงเล็กแต่เขาสวยจริงๆครับ ทางด้านรอบข้างๆครับเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรหวือหวามากแต่ตัวนี้ถือว่าเรียบและก็สปอร์ตนั่นเองนะครับตัวนี้กระจกมองข้างครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับคิ้วของเขานั่นเองอ่าเพิ่มเสน่ห์ให้ของเขาด้วยนะครับมีคิ้วไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถือว่าสวยเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมือเปิดครับเป็นแบบโครเมียมสีโครเมียมนะครับผมแล้วมาพร้อมกับเบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะครับอ่าถือว่าลงตัวสวยงามเลยนะครับผมและอย่างที่บอกครับคันนี้เนาะมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ชุดแต่งเต็มเลยนะครับน่าสนใจและยังน่าใช้มากๆเลยนะครับขับดีด้วย และที่เปิดฝาถังน้ำมันครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีตัวรถได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับถือว่า โดยรวมแล้วมีเสน่ห์นะครับและสวยจริงๆอ่าถึงเขาจะเป็นรถเล็กๆเครื่องไม่แรงแต่สวยครับตัวนี้ ทางด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับสไปเลอร์หลังให้ด้วยนะครับตัวนี้อ่าเป็นการตกแต่งได้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับและยังมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับตรงสไปเลอร์ของเขาอ่ะและยังมีไฟเบรกดวงที่สามอีกนะครับทางด้านในตัวรถนั่นเองนะครับตัวนี้โลโก้ Suzuki นะครับผมเด่นชัดเลยเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้ถือว่าสุดจัดเลยนะครับชุดแต่งเขาสเกิร์ตรอบคันอ่านะครับก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆนะครับหนุ่มโจ้ก็แนะนำเช่นเดียวกันคันนี้ถือว่าจบครับ <laughs> จบเลยนะครับผมอ่ะไปดูทางย่างไปดูทางด้านของล้อแม็กของเขาบ้างครับตัวนี้มาพร้อมกับแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีแดงดำโอ้โหสวยเลยนะครับและยังมาพร้อมกับยางแม็กซิสนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นยางอยู่ขนาดอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า หรือขอบสิบห้านั่นเองนะครับตัวนี้ สวยเลยนะครับผมตัดกับตัวรถได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับสเกิร์ตทางด้านข้างเขาก็มาแบบมีแถบสีแดงมาให้ด้วยแม่สวยจริงๆนะครับหนุ่มโจ้ชอบมากเลยนะครับตัวนี้ยังไงต้องมาจับมาจองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าภายในเขาจะหรูหราขนาดไหนไปดูกันเลยครับ สำหรับภายในของเขานะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ Suzuki Ciaz ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนั่นเองเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บแดงนะครับถือว่า สวยดูดุเลยนะครับแอบแอบมีความดุดันอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้ภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ทางด้านพวงมาลัยของเขานะครับก็เป็นระบบแบบสามก้านนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ Suzuki อยู่ตรงกลางเลยถือว่าตกแต่งได้สวยเลยนะครับผมอ่ายอดเยี่ยมครับแล้วก็ทางด้านมัลติมีเดียของเขานะครับอ่าก็จะมาแบบเดิมๆของโรงงานเลยนะครับอ่าตามสไตล์ Suzuki เขาเนาะแอร์ก็เป็นระบบแบบแอร์มือหมุนนะครับเป็นแบบ manual นั่นเองตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถเล่น speed ได้นะครับตัวนี้อ่ามีปุ่มกดอยู่ด้านข้างนะครับผมเป็นปุ่มกด speed ของเขานั่นเองนะครับตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้แถวเรียงตอนยาวนะครับก็ถือว่าขับง่ายเข้าเกียร์ง่ายใช้คล่องนะครับผมมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่นะครับทั้งฝั่งของทางคนนั่งและก็ทางผู้ขับขี่นั่นเองนะครับอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ ทางด้านหน้าปัดก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยนะครับมองง่ายนะครับอ่าไม่ยุ่งยากภายในรวมๆแล้วก็ถือว่าดูดีเอาการอยู่นะครับดูแบบเรียบๆดี ที่ด้านที่ด้านด้านหลังนะครับตอนสองของผู้โดยสารก็ถือว่าดูหรูหราเลยนะครับผมแอบแต่ผมยังแอบแปลกใจนะรถเล็กๆแต่ทำไมภายในเขาดูหรูจังเลย <laughs> ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับหนุ่มโจ้ก็แนะนำและก็ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นที่เท้าแขนนั่นเองและก็ยังมาพร้อมกับอ่าที่วางแก้วด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคครบครันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับสะอาดเอี่ยมเลยแล้วก็ยังมีที่เก็บเอกสารได้ด้วยนะครับทางด้านหลังนั่นเองอ่าตรงด้านหลังของเบาะผู้นั่งและก็ผู้ขับนะครับผมมุมมองจากที่นั่งตอนหลังสู่ภายด้านหน้าก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าคันนี้ หนุ่มโจ้แนะนำอีกเช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับทางด้านห้องเครื่องยนต์ของเขานะครับอย่างที่บอกเจ้า Suzuki Ciaz ตัวนี้นะครับมาพร้อมขนาดเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าแต่ตัวนี้สี่สูบเลยนะครับอือหือถือว่าสุดจัดเลยนะครับกำลังเขาและยิ่งมีโหมด speed มาให้ด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆสำหรับคันนี้ แรงสะใจแน่นอนครับ ครับโดยรวมๆแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับภายในเขานี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับและราคาค่าตัวของเขานะครับสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับส่งเพียงเดือนละ หกพันแปดสิบสาม บาทเท่านั้นเองลูกค้าได้รถปีใหม่ราคาเบาๆออปชั่นเต็มรถสวยสเกิร์ตรอบคันด้วยภายในเป็นเบาะหนังอีกต่างหากคันนี้โจ้แนะนำเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับบริษัทสายเพียรรถมือสองฉะเชิงเทราของเรานะครับลูกค้าสามารถติดตามเราได้นะครับทั้งช่องทาง YouTube อ่า สายพินรถมือสองฉะเชิงเทราในช่องโจ้ก้อย channel นะครับ หรือลูกค้าจะติดตามเราทางที่หน้าเพจ Facebook อ่าก็ลูกค้าก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ และตอนนี้ลูกค้าก็ยังสามารถเข้าไปติดตามเราได้ในช่องทาง ดับเบิลยู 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 นะครับ หรือเข้าไปทางในเมลของเราได้นะครับ ที่สายพินทูคาที่ผมกำลังขึ้นอยู่ตรงนี้อ่ะลูกค้าก็เข้าไปติดตามกันให้กันด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มโจ้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ